อุ้ย Nakroth Nakroth ของกิจเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ขอผมตื่นเต้นแป๊บนึงนะฮะ เซเนียลเก็บไว้ก่อน Nakroth ของกิตงายฮะ signature champion ของเขา
ฮะ
ตัวฮีโร่สร้างชื่อที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้ได้ฮะอัลฟาเลสกิตงายพร้อมกับ Nakroth ตัวนี้ฮะ
ก็ตอนนี้เพจแอดมินต้นโดนบล็อกแชทเจ็ดวันนะสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV สามารถติดต่อเฟซส่วนตัวแอดมินต้นไปได้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวเขาไว้ให้ใต้คลิปนะขอบคุณมากครับก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะนี่เป็นหนึ่งในเกมในตำนานของกิตงายที่ถูกขอมามากที่สุดนะนั่นก็คือตำนานนาคอสของกิตงายตอนที่เจอกับประเทศเกาหลีนะนี่คือ
สู่เกมกันดีกว่าเป็นลูกี้แล้วก็แบบว่าอธิบายพร้อมกับตัวเซเนียล ลูกี้ฮะวัน
AIC ชิงแชมป์โลกของปี
ที่สอง
สองพันสิบเจ็ด นี่คือคลิป Nakroth ที่ถูก YouTube ลบออกไปนะก็มาดูกันว่าในเกมนี้ทำไมหลายๆ คนถึงเรียกร้องซะเหลือเกินนะใครไม่เชื่อลองย้อนไปดูคลิปที่แล้วแล้วไปอ่านคอมเมนต์นะมีประมาณเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะเรียกร้องให้เอา
เดี๋ยวไม่ว่ากันดีกว่าตอนนี้ต้องเน้นเรื่องของก่อนแต่ว่าเดย์ไฟ
Nakroth เกมนี้มาให้ดูหน่อยเพราะว่าอยากเห็นซะเหลือเกินนะไอ้ Nakroth ที่เขาบอกว่าหลบทุก skill มันเป็นยังไงนะและเกมนี้บอกเลยว่าโคตรตำนานนะเพราะว่าไปตบเจ้าบ้านเดไฟที่เกาหลีนะทุกคนนะก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะและอย่างที่
อ่าและจ๊ะ
มา
เราเคยบอกไปในหลายคลิปนะว่าถ้ามีสะดุด
เอ๋เจออลิสโมโรฮะ
ผมได้เลเวลสองก่อน
หนึ่งถึงสองวิขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันเป็นคลิปเก่าแล้วที่เราไปขุดมาให้ดูนะเพราะว่านี่ไม่ใช่คลิปจาก YouTube อย่างแน่นอนนะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยดูตำนาน Nakroth เกมนี้นะก็มารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
และนี่ครับเข้าไปกระจายเลเวลและหารต่างกันครับ
และได้ตัวของนกฮะกระสือสองทาง
เฮ้ยวิญญาณแล้วกัน
โอเค
<laughs> โอ้ทำผมใจหายวาบ
มาอยู่ที่ mid lane ฮะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งลาสโฮปเมื่อกี้ถือว่าเป็นการเดินเกมที่ค่อนข้างได้ผลนะ ตอดตัวของศัตรูไปด้วยแล้วก็ได้ ตัวของนกไปด้วยฮะ
มังกรสองตัวแรกจะเกิดแตกต่างกันสิบวินาทีนะมังกรเล็กจะเกิดเร็วกว่าสิบวินาที หลังจากนั้นมังกรใหญ่ค่อยตาม
ก็คุมนกอีกตัวหนึ่งฮะ ทางฝั่งเลนล่าง ลาสโฮปมีผลกับเกมมากฮะตั้งแต่นาทีที่หนึ่งครึ่งเอง อาจจะยังไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นแต่ว่าทำให้ทีมได้ง่ายขึ้นเยอะ
นกทั้งสองเลนครับ ถูกเก็บโดยฝั่งของอัลฟาเรส
และกิตงายมาพร้อมกับสอง buff ฮะและมังกรเล็กถูกเปิดโดยทางเดฟไฟ
กินไงเลเวลสี่แล้วด้วยนะครับเข้าไปเปิดก่อนครับสำหรับวันครับงัดได้สวยงามครับและ Executioner Blade ครับและเก็บ first blood ไปได้ก่อนครับสำหรับทางฝั่งของทีมอัลฟาเรส จี เค วิ่งเข้าป้อมแต่การได้เข้ามา สามสี่ ตัวแบบนี้ครับใครจะทนไหวครับและตัวบอบบางอย่างซิลมันก็ต้องรับชะตากรรมแบบนั้น
และเมื่อกี้เป็นซิลที่ยังไม่เลเวลสี่ด้วยฮะ ถ้าเลเวลสี่เนี่ยอันตรายฮะที่จะได้ป้อมเขาเพราะเขาใช้ ulti เพื่อที่จะหายไปจาก map และไม่โดนฆ่าได้
และยื้อครับ
ทำให้ศัตรูต้องล้วงอยู่ในป้อมนะฮะ
โอ้โหและไหลยาวแบบนี้ไม่เป็นเรื่องดีสำหรับเดฟไฟนะครับเพราะโดนฆ่าไปสองแถมเสีย red buff ฝั่งตัวเองครับและตัวอย่างเซฟฟิตที่เล่นโดย เค เจ เนี่ยจะไม่มี red ไปตีกับฝั่งตรงข้ามฮะ
โอ้เล่นยากฮะเดย์ไฟตอนนี้ เริ่มมายังไม่เท่าไหร่โดนไปสอง kill และเงินนำไป หนึ่งพัน แล้วฮะอัลฟาเรสเล่นได้ดีมากๆในช่วงต้นเกมนี้ฮะ เซเนียลยังไม่ได้แผลงฤทธิ์เลยฮะ เพราะว่าแน่นอนฮะตัวเขาเป็นลักษณะกึ่ง support
ใช่ และเพิ่งจะมี ulti level สี่เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ใช้ ulti ลงมา jam fight เพราะว่า ulti ของซีเนียลเนี่ยมันใช้ได้ทั้ง map และใช้ลงมาใส่เพื่อนเพื่อเพิ่มเกราะป้องกันและทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้าม
มีความสามารถในการ save ให้เพื่อนไม่ตายค่อนข้างเก่งมากครับเซเนียล
แต่การ save ครับไม่ใช่จุดเรียกว่าสำคัญเกมนี้ฮะ
<laughs>
เพราะว่าแม้ต่อให้คุณ save ป้องกันได้ดีแค่ไหนครับ แต่สิ่งที่ทำลายป้อมได้คือ damage และพลังโจมตี
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดป้องกันได้แต่โจมตีเขาไม่ได้ก็แค่ถ่วงเวลาเท่านั้นเองฮะและตรงนี้เปิดใส่แล้ว
โอ้โห และโดนเปิดมาแบบนี้และอลิสยังไม่เลเวลสี่ไม่มี ultimate ไว้ขัดขวางฝั่งตรงข้ามครับ และซีเนียลลงมาป๊าบครับ อาร์ เอฟ ไม่มีใครรออยู่แล้วฮะลงเสร็จปุ๊บถอยทันทีครับ เพราะมันจะมีวง ulti เข้ามาก่อนครับ แต่ว่าโดนเล็งแบบนานๆครับ
ช็อก
แล้วช็อคไปจากชาโดสวยงามครับ อาร์ เอฟ เพิ่งจะลงมาเมื่อกี้กลับบ้านเก่าไปอีกแล้วฮะดิฟเฟ่สี่ศูนย์ฝั่งอัลฟาเรสนำ
โอ้โห ทำได้อย่างดีมากๆฮะอัลฟาเรส สี่ศูนย์ สกอร์นำค่อนข้างขาดทีเดียวฮะในช่วงเวลาแค่สามนาทีสี่สิบวินี้อาบิซอลดากอนจะโดนแย่งไหม
โอ้และไอซินเนอร์เบดครับ แล้วไปดักหน้าเลยครับกิตงายครับ หรือว่าไปดักหลังเขาครับ แล้วใช้ skill ทุกอย่างใส่ทางฝั่งของเซฟิตฝั่งตรงข้ามแล้วตายไป
โอ้โห แต่เอเทน
เอเทนครับอยู่ในวงของอวิสเซลดากอนและตีไปครับเป็นเป็นชาโดครับที่ปัดอวิสเซลดากอนได้ครับและราสโซฟครับ
โอ้ เอเทน เอนดูแรนซ์
ยืนอยู่ด้านหน้าอาจใช้ skill ครับพอเห็นวง smite ครับของเอเทนปุ๊บถอยทันทีครับ รู้ว่ามันแรงครับอยู่ในนั้น
แต่เมื่อกี้เกือบจะแย่งมังกรได้เหมือนกันนะฮะทางเอเทนแต่ว่ายังดีฮะที่ว่าถ้าคลิปของทาง Shadow ฮะที่เล่นมาล็อกเก็บมังกรให้กับทาง Alpha Red ไปได้เงินเลยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น พอดีเป๊ะเลยฮะ
เมื่อกี้ปาดเลยอ่ะ
โอ้เต๋าโดนรุมฮะ
โอ้แต่ว่าใช้คือชัดโชไปแล้วนะครับ
จะกระโดดข้ามกำแพงกลับไปแน่นอนฮะ
เสี่ยงเกินไปครับไม่จำเป็นฮะ
เมื่อกี้แย่งมังกรเล็ก ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่ฮะไม่เท่ากับเกมแรกที่แย่งมังกรใหญ่ให้เพื่อนได้
แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าช็อตสวยมันก็จะมีนะเพราะเขายืนกันสามคนถ้าเกิดที่ทันแล้วตีป้างขึ้นไปแล้วพันนี้กลับมาได้เนี่ย
มันจะหล่อมากเลยนะ
และและที่เหลือล่ะ
แต่อาจจะ ก็ก็คงตายต่อไปด้วยฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเลือกถูกแล้วฮะที่เต๋า
โอ้แล้วจะได้ซิลในป้อมเนี่ย
เลเวลเจ็ดแล้วด้วยฮะมี ulti ไต่ป้อมเขาค่อนข้างยากครับซิล
โอ้แต่นอกป้อมนี่อีกเรื่องหนึ่งครับ
จะเอไหม ยังไม่หาระยะที่จะเข้าถึงตัว จี เค ได้ฮะ และเดดฟอร์มอบ
และเข้ามาหาครับฝั่งตรงข้ามครับ เค เจ เค เจ จี เค
ยังไม่สามารถที่จะสร้างเกมให้กับทางทีม เดย์ ไฟว์ ได้ฮะ เค เจ ยังนิ่งๆอยู่ฮะสำหรับเซฟิสเกมที่สองติดต่อกันของเขา
โอ้และดูครับกิดแคร์อะไรที่ไหนครับอยากอยากอยากจะเคลียร์
ตีป้อม อย่างนี้เลยเหรอวะ
creep ก็เคลียร์ไปครับตีป้อมดื้อๆเลยฮะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอน้องกิต
โอ้และตัวอย่างซีเนียลไม่ได้เป็นตัวที่เคลียร์ creep เร็ว
ไม่มี damage เท่าไหร่ฮะ
อ่าคือจะเอา skill ไปเคลียร์ creep ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอีก
ใช่ฮะด้วยการระเบิดเกราะท่าหนึ่งของเขาคือกดแล้วติดเกราะและผ่านไปประมาณ สองจุดห้า วิจะระเบิดรอบตัวได้ฮะ
อืมคือคือเคลียร์ช้าสรุปเลย
damage ไม่เยอะเท่าไหร่อย่างที่ว่าไว้ครับเป็นตัว tank กึ่ง support
และดูครับ ระหว่างที่ตีเนียลโอ้โหถือว่าทำดีครับไม่ให้ creep เข้าป้อมครับทำให้กิจงายไม่สามารถที่จะเนียนได้แบบเมื่อกี้
ตีแทงไว้เลยฮะและลาสโฮปว่าไงฮะตรงนี้
เข้าไปใช้ skill ครับอลิเสีย ultimate ไปแล้วฮะ
สวนมาอย่างนี้ก็นิ่งๆฮะลาสโฮปกับไวท์ไม่สามารถที่จะฝ่าวงล้อมตรงนั้นไปได้ แย่งไหมไม่ได้ฮะ Volatile Fist ของลาโทบ ยิงโดนนะแต่ว่า damage ไม่พอ และ Abyssal Dragon ฮะอยู่ที่เลนล่าง Shadow โดนรุมหนึ่งต่อสาม
โอ้เคาะมาแบบนี้ครับโอกาสรอดของชาโดครับอาจจะมีน้อยครับแต่ว่าเพื่อนมาแล้วครับแล้วไว้ครับโอ้เอาหน้ามาถ่ายเสร็จปุ๊บเดฟไฟเห็นปุ๊บถอยเลยฮะ
โอ้โหถึงแม้ Shadow จะโดนหนึ่งรุมสามก็จริงฮะแต่เป็นตัวที่ damage ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
และตัวอย่างมาดอทครับที่เล่นโดยชาโดเนี่ยมันมีโอกาสเอาตัวรอดเยอะครับด้านบนครับ
โอ้
tower ทางฝั่งของเดฟไฟเสียไปแล้วครับรวมไปถึงเนี่ยฮีโร่ที่ป้องกันอย่าง จี เค ครับและหายไปอีกหนึ่งคน อาร์ เอฟ ครับแต่ว่าเต่าครับโหหลบ
เอเทน
skill Holy Light ได้แต่ว่าเลื่อนเหลือนิดเดียวใช้ Impale แต่ตามมาด้วย blink ฮะทำให้เก็บฝั่งของเต๋าไปได้
แต่อย่างน้อยก็ได้หนึ่งป้อมฮะรวมถึงอีกสองคิว
อ่าครับ โอ้แล้วซูมมาที่เต๋าครับแม้เต๋าจะตายแต่เต๋าดูเหมือนเท่ฮะ
<laughs> ถือว่าเล่นได้ดีฮะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าแน่นอนนะทางเอเทน
โอ้ เอเทน
ทางเอเทนเมื่อกี้ก็ถือว่าเดินขึ้นไปเพื่อ ปิดจังหวะไม่ให้ศัตรูได้ฟรีไป
ที่จริงมันต้องเป็นภาพเอเทนเมื่อกี้นะ
ฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะต้องชม จังหวะการได้ป้อมก็ทำได้ดีฮะแต่เอเทนที่เดินขึ้นมาซ้อนก็ทำได้ดีเช่นกันถือว่าแลกกันไปคนละหมัดฮะเดฟไฟกับอัลฟาเรส
ถ้าจบแมตช์นี้ไปแล้วไทยชนะนะครับไม่รู้ว่าจะไปขอเปลี่ยนคำพูดในวีโอใหม่หรือเปล่าฮะ
<laughs> ความมั่นใจจะเหลือแค่ไหนกันเชียวฮะสำหรับทีมอ่าทางเกาหลี
ใช่ครับเพราะไม่ได้พูดถึงไทยเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับมาดูเลยครับว่าฝั่งของอัลฟาเรสครับเหมือนว่าดักเก็บอลิสได้ครับและอลิสยังไม่ได้ใช้แม้แต่
โอ้โห
ulti ครับจุดเขียวยังอยู่เลยฮะ
และช็อคไม่โดนใครฮะ
ช็อกลงมาไม่โดนครับแค่ไล่ออกไปแต่สังเกตว่าด้านขวากิดไงเนียนป้อมแล้วจ้า
ยังคงไหลตาม step ของกิจฮะ ได้ไปอีกหนึ่งป้อม
ได้ป้อมไปแล้ว
ก็ทำให้จำนวนเงินของทางอัลฟาเรสนำค่อนข้างเยอะทีเดียวประมาณ ห้าพัน โกเลยทีเดียวฮะอัลฟาเรสได้ไปสามป้อมทาง เดย์ ไฟว์ ยังคงไม่ได้แม้แต่ป้อมเดียวเช่นเดียวกันและเปิดใส่
โอ้โหและสวัสดีครับ จี เค ครับทอร์นาโดยื้อชีวิตครับช่วยกันแชร์ damage ครับ จี เค เข้าโกไปแล้วจ้า goal kick
ลาก่อยฮะตัวของซิลฮะที่เกมนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสกอร์อยู่ที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ค่อนข้างเป็นเกมที่หนักเอาเรื่องฮะ จี เค ครับผมโดนล้อมหน้าล้อมหลังตลอดเวลาจริง
แต่คนที่ดูโดดเด่นและแอบเด่นใน team fight ของ Alpha Red นั่นคือ Last Hope นะครับ สี่ศูนย์สาม ฮะ
มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะฮะ
ใช่ครับคือคือ team fight เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเขาไปเนียนฆ่าแต่ว่าเป็นฝั่งของกิตงายเนี่ยที่จะโดดเด่นมากกว่าเพราะทำอะไรคนเดียว
ใช่ฮะแต่สกอร์ก็ใกล้เคียงกันมากครับสามศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สามก็
อ้าวและเค เจ ครับเข้ามาใช้ skill ในการเอาตัวรอดไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ใต้ป้อมทำให้ทางฝั่งของอัลฟาเรสไม่กล้าเข้าไปต่อฮะเอไฟยังคงกันป้อมกลางได้ครับและ
เอาบวกแล้ว
mid lane ครับป้อมนี้มันสำคัญมากถ้าคุณเสียไปเสร็จปุ๊บป่าเป็นของเขาทันที
พื้นที่ในการเล่นจะน้อยลงมากฮะสำหรับการถูกชิงตำแหน่งของป้อม mid lane ไป ไวส์ยืนอยู่ที่พุ่มด้านด้านขวา
ใช่
mid lane ฮะ
เกมนี้นอกจากวิญญาณนกไม่มีอะไรไปส่องฝั่งตรงข้ามเลยนอกจากจะเอาเฟซไปเช็คนะฮะ
ฮะเลิกวอร์ดมนุษย์อย่างเดียวฮะ
ใช่วอร์มนุษย์อย่างเดียวครับเพราะการเสียป้อมนี่โอ้เหมือนเปิดให้เขาไปเดินเล่นในป่าของเราอะ และพุ่มทุกพุ่มที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยจะดูน่าสงสัยมาก
แบบเอ๊ะอยากเช็คจังเลย มีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดเช็คผิดพุ่มก็อาจจะตายได้ฮะถ้าเกิดมีศัตรูดักอยู่ในนั้น จี เค ฮะซ่อนตัวอยู่ในพุ่มด้าน top lane และ อาร์ เอฟ ฮะแน่นอนครับผมเซเนียลแยกกัน
อ้าวและถึง เค เจ นี่ไง
โดนหมัดเอ้าไม่ตาย
และปากลงมาครับงัดเอายังไม่ตายครับและลาโทบอกเลยว่าตัวแทนโอ้คำนวณ
โอ้ เมื่อกี้ พลาดฮะ
ใช่เพราะมีซีเนียลครับ โอ้ใช้ ulti ลงมามีกรอบเพิ่มครับ
นั่นคือความอันตรายของเซเนียลฮะ
ใช่จังหวะ
จังหวะที่ปกติเราเล่นกันคิดว่าได้แต่มันทำให้ไม่ได้ก็ตัวนี้นี่แหละฮะ ก็จะเสียหายนิดนึงฮะสำหรับทาง Last Hope ที่พลาดถูกคิวไปเพราะว่าล้วงลึกเกินไปหน่อยฮะและโดนซ้อน แต่ว่ายังนำอยู่ค่อนข้างเยอะฮะอัลฟาเรส และเปิดไปที่ Dark Slayer แล้วฮะเต๋ากับกิจ
และชาโดกับไวส์ครับสองตัวแทงครับที่ดูหนาที่สุดของทีมอัลฟาเรสและช่วยกันทีมครับและดึงทีมไฟอยู่นานมากครับและดาร์คเซเลเยอร์ตายหรือยังครับตายแล้วครับและเป็นอัลฟาเรสที่ได้ไปครับแต่ก็ต้องแลกกับชีวิตครับของชาโด
ได้แล้วฮะ และ อาร์ เอฟ พยายามจะไล่กิจ กิจจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าตัวอย่าง Nakroth ค่อนข้างพริ้วฮะแต่โดนล้อมอย่างนี้อาจจะยากอยู่
และตามเข้ามาครับ อาร์ เอฟ จี เค ครับและยูครับ
อ้าวหลบทุก skill เลยฮะ
จี เค เค เจ และโลโลอ๋อและ Executioner Blade ครับแล้วมาโดนเฉยเลยฮะเดไฟ
เมื่อ เมื่อกี้กิจหลบทุก skill เลยฮะสังเกต
ใช่ครับ
ไม่มีท่าไหนโดนกิจเลยสวยมากฮะ
และตามมาต่อครับ skill cooldown ค่อนข้างเร็วสำหรับ Nakroth ครับและออสรักไปที่ทางด้านของซิล จี เค แล้วครับและอาร์เอฟ
แล้วใส่อาร์ เอฟ
ครับกำลังจะโดนอีกต่ออีกหนึ่งตัวและเต๋าได้ป้อมครับเก็บโรโลได้และ เค เจ บอกว่ามานาหมดฉันจะหนีอย่างไรไม่ต้องหนียอมตายเถิดลัดพบใช้ท่าแรกเก็บไปได้เป็น double kill
โดนไปจนได้ฮะจังหวะการล่อซื้อของทางกิจฮะ ที่เหมือนจะโดนล้อมฮะแต่ขอโทษฮะกลายเป็นว่าทางอัลฟาเลสล่อศัตรูออกมาจากที่ปลอดภัยและเก็บไปได้ฮะ
เปิด ulti ครับเปิด ulti ไล่ออกมาได้ครับโอ้โหเอเทนฮะยังคงปกป้องป้อมด้านบนได้แม้ว่าจะมีการบุกอย่างหนักหน่วงของอัลฟาเรส
โหเมื่อกี้ได้ใจเกินไปนิดนึงครับผม โดนทางเอเทนฮะตัวจี๊ดจริงๆของเดย์ไฟ
แต่ว่าขอลดยิงอีกหนึ่งทีลดยิง
นัดสุดท้าย
ตีไงตีเป็ดปุ๊บไปแล้วจ้า
ลาก่อยฮะได้ป้อมก็หนีกลับบ้านทันทีทำได้ดีฮะอัลฟาเรสเล่นได้อย่างฉลาด
ตีปุ๊บแล้วเป็นเป็ดร้องเลยฮะ กลับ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 
ได้เหรอครับพี่ ก็ได้อยู่ฮะและตอนนี้บัฟฟ้าถูกเก็บไปทาง อาร์ เอฟ ได้ไปฮะ แต่ว่า Abyssal Dragon นะเต๋าตีอยู่หนึ่งหนึ่ง ไม่น่าจะมีการ contest จาก เดย์ ไฟว์ นะ
อ้าวแล้วเจอโลโล่ครับคิดไงเห็นแล้วขอปันหนึ่งทีอ้าวแล้วเสีย
จะเอ๋
ultimate ไปแล้วคนตัวกลายเป็น อาร์ เอฟ ครับและใช้ทุกอย่างที่มีครับ stun ใส่กิตงายไปก่อนครับอลิสโอ้เปิดเกราะวิ่งหนีเข้าบ้านนะ
โอ้โห Nakroth ของเขาฮะสมกับเป็นตัว signature จริงๆ
แต่อย่าลืมนะครับตอนนี้การยื้อของเดฟไฟเนี่ยที่จะอยู่ในป้อมอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องดีแล้วเนี่ย เพราะว่า super creep ที่เลนบนของทีมอัลฟาเรสจะดันมาเรื่อยๆ
ใช่ครับผมและจำนวนเงินที่ห่างกันมากๆตอนนี้ฮะอัลฟาเลสนำเกือบหมื่นเลยนะ ถ้าเกิดจะยื้อและโดน dive ด้วยตัวอย่าง Shadow ที่มีท่าช็อคเปิดใส่ใต้ป้อมได้ อาจจะเป็นงานยากฮะและพูดถึงก็มาเลย
เข้ามาใช้ skill ทุกอย่างครับและช็อกลงใส่ อาร์ เอฟ ครับก่อนเปิด ulti และใช้ skill ทั้งหมดได้ครับกด Endurance ยื้อชีวิต อาร์ เอฟ ตายที่เรียบร้อยครับและคนที่อยู่ด้านในครับ เค เจ โอ้พยายามจะนัวอยู่ครับให้กับเดฟไฟครับแต่ว่ามันไม่สำเร็จครับตอนนี้ทางฝั่งของทีมอัลฟาเรสยังไม่ตายเลยสักตัวครับเอเทนครับสไลด์กลับมาครับหวังว่าจะเก็บไว้แต่เหมือนว่าไวท์มีเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากครับพยายามจะช่วยเพื่อนร่วมทีมแต่ว่าเอเทนยังคงอยู่ครับแต่ชาโดนี่ครับยังอึดกว่าถอยด้วย
เอเทน โอ้ แต่เอเทน
skill ทุกอย่างที่มีไหมครับโอ้อัลฟาเรสครับเก็บไปได้ถึงสามตัวด้วยกันครับแต่ต้องสังเวยชีวิตของไวท์ไป
โอ้โหเอเทนเมื่อกี้ของจริงอะ
และช็อกลงมาครับกดดันครับไม่ให้โรโรมากันป้อมครับตัวอย่างอลิสครับใช้ skill stun เสร็จหมดแล้วครับและจะเหลืออะไรครับ skill ultimate ก็กดไปแล้วด้วยครับเต๋ายอมเสียชีวิตไปครับแต่ว่าป้อมด้านบนครับมี super creep ของทีมอัลฟาเรสดันเข้ามาอยู่ครับและกินไงเป็นเนียนตรงกลางครับและได้ป้อมตรงกลางไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยสองทางฮะโอ้
โอ้โหอย่างนี้หมดแล้วฮะตอนนี้
สามทางครับ ultimate minion
สามเลนครับผม
ครับ
ตอนนี้ minion แบบตัวใหญ่ๆมาสามตัวที่เลนกลางฮะงานง่ายแล้วฮะของ Alpha Red
โอ
แต่
้
ผมยังไงผมต้องชมเขาจริงๆครับ Day ไฟว์ เอ เท็น ครับผมถึงแม้ว่าทีมเขาตอนนี้คือแทบจะหมดหวังชนะไปแล้วก็จริงฮะแต่ดูสกอร์เขาสิครับผมพี่วินซี่
ฮะ
หกศูนย์ศูนย์ฮะ
ไม่ตายครับ
คือหลังแทบหักครับผมคือถือว่าเป็นผลงานที่ถ้าเกิดอยู่ทีมอื่นนี่น่าจะน่ากลัวกว่านี้เยอะฮะแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าทาง Alpha Red โดยรวมแล้วเล่นได้ดีกว่า Day ไฟว์ มากๆฮะ
และอัลฟาเรสเสียไปแค่ป้อมเดียวเท่านั้นนะในเกมนี้ หลังจากที่ไปเก็บ super creep เขาได้ทั้งสามเลนนะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาพิธีปิดงานของทาง Alpha Red ฮะจะทำได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกจริงๆไม่น่าจะมีปัญหาฮะ ตอนนี้ก็เลี้ยง minion ทั้งสามเลนฮะ creep กำลังค่อยๆทยอยเดินเข้าไปเรื่อยๆ งานหนักของ Day ไฟว์ ฮะและ Alpha Red ก็มีโอกาสที่จะทำอะไรก็ได้ใน map เลยครับเพราะว่าทุกคนของ Day ไฟว์ ต้องกระจุกอยู่ใน map เท่านั้นไม่งั้นบ้านรั่วแน่นอนฮะ
เห็นว่าเดินมันช้าๆตัวต้วมเตี้ยมอย่าให้ประชิดป้อมเลยนะครับไอ้ super creep พวกนี้
ตัวใหญ่อะค่อนข้าง damage สูงและตายยากด้วย
คือมันมันเอาจริงมันตีฮีโร่เหมือนไม่แรงนะแต่ว่าตีป้อมแรงแรง
<laughs> จริงๆตีฮีโร่ก็แอบแรงอยู่นะถ้าเกิดเราเผลอๆอะ
อ่า
อันตรายฮะจะประมาทไม่ได้อย่าคิดว่าต้องฮีโร่เท่านั้นจะฆ่าเราได้
แต่อย่าลืมว่าป้อมด้านในเนี่ยมันสามารถยิงได้และติด slow นะฮะเพราะฉะนั้นการ dive เข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันครับ
ต้องเน้น minion เยอะๆฮะทำให้ Alpha Red ยังไม่ผลีผลามที่จะรีบบุกฮะ
ดูครับมาสามทางครับเคลียร์ minion หมดแล้ว super creep ทั้งสามทางกำลังจะดันเข้าไปครับและสามตัวลงมาช็อคใส่ปุ๊บครับ
ช็อก
จี เค ครับเหมือนจะโดนเลงเป็นศพแรกครับแต่ว่าทอร์นาโดใส่ไปครับและเก็บไว้ไปได้ครับสำหรับเดฟไฟและเหมือนว่าเดฟไฟจะทำได้ดีกว่าใน fight นี้ครับเพราะว่าเหลือเพียงแค่กี่คนเท่านั้นครับและกิจงายครับจะเป็นคนเดียวครับที่รอดออกไปครับตอนนี้วิ่งหนีครับโอ้และตามมาถึงสี่ตัวสามตัวด้วยกันครับแต่ว่าก็ไม่รอดครับโอ้โหสามสิบสี่สิบวิครับ
อ้าว โอ้ มีก่อเกิด มีก่อเกิด
เกาะเกิดครับมีเกาะเกิดครับกิจงายครับกลับไปในเกมก่อนฮะกลับไปในเกมก่อนครับโอ้
อย่าเพิ่งดูคน ยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่ครับกินไงฮะโอ้ไม่ตัดอะไรครับไม่ดูช็อตรอดของกินไงเลย
โอ้โห ก็น่าจะไม่ได้สังเกตฮะเพราะว่ามีเกาะเกิดอยู่ทำให้กิตงายเมื่อกี้ฟื้นขึ้นมาแล้วเอาตัวรอดไปได้ฮะ Day ไฟว์ ยังไม่สามารถที่จะจบเกมได้ฮะจากจังหวะ เอส ของเขาได้ แต่ความผิดพลาดของ Alpha Red ฮะอย่างที่พี่วินซี่ว่าไว้ก่อน fight ทันทีฮะป้อมนี้ฮะไม่ใช่บ้านเปล่าๆ มันยิงได้ฮะและเข้าไปลึกเกินไปผลีผลามแบบนี้ มีสิทธิ์ที่จะแพ้ fight ได้ Day ไฟว์ ทำได้ดีกว่าใน fight นี้ฮะประมาทไม่ได้เด็ดขาดครับผม
คือตัวแรกครับที่ฝั่งของ Alpha Red เนี่ยควรจะเล็งครับ แล้วก็ใช้ให้ใช้ skill ได้ช้าที่สุดเนี่ยนั่นคือเอเทนฮะ
ใช่ฮะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมต้องชมทางโรโร่ด้วยฮะ วาง ulti ได้สวยเมื่อกี้ทางอ่าลาสโฮปจะเข้าไปใช้โอดินฟิสผลักศัตรูออกมา
อืม
แต่ติด ulti ของทางอลิสนิดเดียวทำให้โดน silence ใช้ skill ไม่ออกช้าไปหลายจังหวะฮะ ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่
อืม
ลาสโฮปน่าจะต้องจำเอาไว้เด็ดๆเลยฮะ ใน fight ถัดไป
และ รอบนี้จะมาพร้อมกับ Dark Slayer ครับสำหรับ Alpha Red เดฟไฟจะกันยังไงครับ
มาดูกันฮะว่าทาง Alpha Red จะทำได้หรือเปล่า หลังจากได้ Dark Slayer ตัวนี้ไป
เพราะ damage เพิ่มในช่วงท้ายเกม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยโอ้ทะลุแบบ
ทะลุหลอดฮะ
เป็นเป็นพันน่ะ
เดี๋ยวรู้เลยฮะ ตอนนี้ Alpha Red ดันอยู่ที่ top lane Day ไฟว์ ก็แน่นอนฮะ กระจุกกันอยู่ Abyssal Dragon ถูกเก็บโดยกิจฮะ ตอนนี้ตัวแทนจากประเทศเกาหลีฮะ Day ไฟว์ ตกที่นั่งลำบากฮะ Alpha Red ยังคงนิ่งอยู่ รอ creep ที่เลนกลางฮะ เลนสำคัญ จะมีมิน creep ตัวใหญ่ถึงสามตัวฮะ
เดินมาครับ เดฟิตเดฟิตของเดฟไฟตอนนี้ regen เลือดกลับมาแล้วฮะ
ต้องหาจังหวะ ห้าห้า เท่านั้นฮะ ไฟตัดสิน
ตอนนี้สองตัวที่ต้องฆ่าให้เร็วที่สุดครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถเก็บอลิสได้ก็ต้องเบรกการใช้ของรอเรียลฮะ
นะโอ้และ
แต่ว่า เคเจ
damage
ครับ เจอท่าแรกของแรดเข้าไป เดินผ่านๆครับจะวูบเอาฮะ
Volatile Fist นี่หมัดสองหมัดนี่ครึ่งหลอดเอานะฮะสำหรับตัวอย่างเซฟิตถึงแม้จะเป็นแทงก็ตาม
เนี่ยคือต้องต้องใจเย็นแบบนี้ต้องใช้วัฒนธรรมฟิตนะครับท่าหนึ่งของแรดต่อให้ได้เยอะที่สุดนะ
ค่อยๆต่อจากวงนอกไปฮะ โดนไปที่อาร์
อุ้ยดูครับ
เอฟ
อาร์ เอฟ ครับนั่นคือตัวแทงครับและพยายามจะเคลียร์ super minion ครับอยู่ลึกเกินไปแล้วครับเดฟไฟครับเข้าไปเปิดทันทีครับสำหรับไวท์ครับ
ไหว
เค เจ กับทางฝั่ง อาร์ เอฟ พยายามจะเบรก team fight อยู่เหมือนกันแต่ว่ากิจครับดูกิจนะฮะคนจริงตีบ้านครับผมอยู่ประเทศเกาหลีครับไม่ใช่ไทยครับผมตีบ้าน
แต่บ้าน คนจริง เรียว